เอาสำหรับคนที่เข้ามาดูนะทักทายแล้วก็บอกกันก่อนนิดนึงก่อนว่าคือปีนี้เนี่ยมันเป็นความโชคดีของคนไทยนะที่
ครับ
ได้มีนักแข่งที่จะลงแข่งในรายการ MotoGP เพิ่มมากขึ้นนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือตอนนี้ ไอเดียเนี่ยก็เป็นนักแข่งไวการ์ดนะ
ครับ
ที่จะได้ลงในรุ่น Moto3 นะครับ อยากจะให้ไอเดียได้
วันนี้เล่า feeling ก่อน
พูดนิดนึงก่อนว่าที่มาที่ไปเรามาถึงเนี้ยเราขี่อะไร
ครับก็ ตอนแรกผมก็เข้ามาขี่กับ yamaha โดยมาคัด Yamaha R15 Challenge ครับ
อืม
ผมก็มาสมัครเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ติดเป็นคนสุดท้ายเลยครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
เล่นคนสุดท้ายเลยเหรอ
ครับ
แต่ก่อนนี้เราขี่รถ
แต่ก่อนหน้านั้นผมเดียเป็นคนเดียขี่วิบากมาก่อนใช่ครับ
อ่า เรามีทางฝุ่นอยู่แล้วใช่
เออ
เริ่มต้นมาจากทางฝุ่นครับผม
ไหม อืม
อืม
แล้วอะไรทำให้เปลี่ยนมาขี่ทางเรียบ
ใช่ถึงเมื่อขี่ทางเรียบ
เดียอยากลองเขาเรียกว่าสไตล์ใหม่ๆครับผม
อืม
อืมแล้วมันเอา
ปรับตัวยากไหม
ที่แรกเดียคิด
เออ
มา
ว่าเดียจะไม่ได้มาขี่แบบจริงจังแต่พอมาขี่แล้ว คือติดแล้วเราไปพอไปแข่งมีผลงานอะไรพวกเนี้ยก็เลยมาจริงจัง
อ่า
อืมเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ด้วย
<laughs> ทุกคนทุกช่อง
มีแววไหมดูแลวมีแววไหมทีแรก
จริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมก็เห็นเขามาตั้งแต่คัดเพราะว่าตอนคัด R15 Thailand Challenge เนี่ยผมก็เป็นคนคัด
อืม
ทำคัด
อืม
แล้วก็
คัดออก
ตอนนั้นเราไป ครั้งที่ Thailand Circuit โดยการ จับเวลา
อืม
ครับ
รับนักแข่งรับรายชื่อนักแข่งมาแล้วก็ให้นักแข่งทุกคนได้ขี่ รับหมดเลยไม่ใช่มาจากทีมแข่งรับคนทางบ้านด้วย
ครับ
รับทุกคนที่สมัครเข้ามา
อืม
อืม
นะครับก็คือก็ไม่รู้ว่าคุณมาถึงคุณเจ๋งคุณขี่ในสนาม Thailand Circuit
อืม
อ่า
ได้เวลาติด1ใน15คุณก็ได้รับคัดเลือกตอนนั้นเป็นอย่างนี้ตอนนั้นเป็นอย่างนี้ก็เขา
อืม ก็จะดูเงื่อนไขเวลาเดียว
ใช่ครับ
ดูจากผลของ transponder อย่างเดียว
อ่า
ครับ
นะครับตอนนั้นเองเขาก็ติดท้ายแหละ
เหรอ
เพราะว่าเขาไม่เคยขี่ทางเรียบมาเลย
อ่า
เออ
เขาเป็นนักแข่งมอเตอร์คอร์สแล้วก็จริงๆเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นแชมป์เอเชียมอเตอร์คอร์ส
ครับ
รุ่
เอ้า
รุ่น 85 ซีซีครับ
น ใช่
จริงดิ
เอาเหรอ
ใช่ครับรุ่นอายุเท่าไหร่นะตอนนั้น
จริงครับ อายุไม่เกิน18ปีครับ
85 ซีซีตอนนั้นมีล้อเล็กล้อโตไหม
เดียแข่งเป็นในรุ่นล้อโตครับ
โอ้
ใช่ครับ
ยมีรุ่นล้อโตด้วย
เขาเป็นแชมป์เอเชียไปแข่งอยู่ออสเตรเลียแข่งอะไร
ครับ
เอ้าเหรอ
เยอะแยะใช่ครับ
อันนี้คือทางครอบครัวเราสนับสนุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพ่อชอบเลยครับ
ตัวนี้ไม่มีใครรู้นะ
เฮ้ยเออ
เออ
ไม่มีใครรู้
ใช่ใช่
เออ
ก็เลยเขาเอง จริงๆต้องบอกว่าวิบากไม่ดังก็ไม่รู้นะ <laughs> เขาก็เลยอยากที่เขาคือจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะมีนักแข่งวิบากที่ผันมาขี่ทางเรียบหลายคน
อะไร เยอะ
ใช่ไหมก็อย่าง
เยอะ
ใช่ครับ
ค่ายอย่างมีอีกหลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่อย่าง
มีอีกหลายๆคนครับ
ครับ
ท็อปอย่างค่ายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อืม
เขาก็เป็นเหมือนกับเฮ้ยวิบากขี่ทางเรียบได้นี่อะไรเงี้ยก็เลยหันมาแข่ง
เออ ถ้าผมมองนะถ้าจากวิบากมันขี่สามเรียบเนี่ยมันน่าจะช่วยในเรื่องของพละกำลังได้ดีกว่าด้วยนะเพราะว่าวิบากมันใช้กำลังเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้นักแข่งทางเรียบยังต้องไปซ้อมขี่วิบากอยู่เลยต้องขี่ flat track มาช่วยเรื่องของการควบคุมรถแก้
สมวิบากใช่ครับ
ในการสไลด์การสไลด์รถอะไรเงี้ย
อาการ
ใช่ครับ
มีผล
งั้น ผมขอข้ามเลยเพราะมันเดี๋ยวมันจะยาวยืดยาวไม่จบแน่เพราะถ้าคุยกันเรื่องประวัติจริงๆของเขาอะ
ใช่
ผมว่าชั่วโมงหนึ่งคงน่าจะดูกันเบื่อ
นะฮะ
ข้ามมาเรื่องของการที่ได้ มาขี่ wild card เลยดีกว่า
อืม
มาขี่ได้ wild card เนี่ยก็คือให้โค้ชตั้มเล่านิดนึงว่าการที่เขาไม่ได้มาขี่
ครับ
wild card เนี่ย
ครับก็จริงๆไอเดียเป็นเด็กโครงการ Academy ของ Yamaha มาปีนี้ปีที่2 นะครับปีแรกก็คือเรื่องของการเข้ามาแข่งในR3
ครับ
Blue Crew European ครับปีแรกที่เขาไปยุโรปเนาะ
ครับ
ใช่
นะครับก็ผลงานก็ลุ่มๆดอนๆในช่วงแรกๆแข่ง7
เออ
race เข้าจบ
จบสามเลนครับ
ครับ
อืม
แข่ง7 race จบ3 เลยโทษทีแข่ง12
ครับ
race จบ 3 race
เกมสองครับ
อืมปีแรกเลย
ปีแรกครับปีแรก
ใช่ครับปีแรกครับ
ก็คือเขาก็มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมเองก็ได้โชคดีที่มีโอกาสได้ไปดูเขาแข่งที่ยุโรปด้วยในช่วงปีแรกก็เลยเห็นข้อผิดพลาดเห็นสิ่งที่เราเองต้องกลับมาพัฒนานักแข่งไทยให้กลับไปแข่งในยุโรปได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
เราก็มา train กันเนาะปีเมื่อต้นปีนี้เราก็
ใช่ครับ
train กันค่อนข้างเยอะปรับท่าทางการขี่ปรับการ ขับขี่การวางแผนในการแข่งอะไรเงี้ยมากมากมากพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ปีนี้เองเขาก็กลับไปทำผลงานได้ดีซึ่ง ผู้จัดที่ยุโรปเองยังเซอร์ไพรส์นิดหน่อยว่าเฮ้ยทำไมปีนี้พัฒนาได้เร็ว
อืม
ปรับตัวได้เร็ว
พัฒนาได้เร็วใช่ไหมเขาก็พูดตั้งแต่สนามแรกเลยว่าเฮ้ยทำไมไอเดียไปทำอะไรมา
ใช่ครับ
อืม
พัฒนาเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
โค้ชตั้นด่า
ใช่ คนตั้นด่าคือปกติอ่ะ คือปกตินะครับก็เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขาทำผลงานได้ดี
อืม
พอขับขี่ได้ดีทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ไม่แปลกที่ทาง yamaha หรือทางผู้ใหญ่เล็งเห็นว่าอ่ะน้องคนเนี้ยมีความสามารถ
เข้ามา อ่าฮะ
ที่พอที่จะทำผลงานให้กับเราได้ ก็พอมีโอกาสอย่างเงี้ยอย่าง Moto3 อย่าง Wild Card ที่ทางบุรีรัมย์เนี่ยเขาเชิญเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้อง
อืม
น้องมีสภาพร่างกายพร้อมมี skill พร้อมเหลือแค่โอกาสพอโอกาสมาสามารถที่จะลงไปขี่ได้เลย นะครับก็เตรียมความพร้อมอีกนิดหน่อยก็ลงไปขี่ได้ ครับ
ใจก็พร้อมด้วย
ครับ
ใช่ไหม
เต็มร้อยครับ
คิดยังไงกับ ถาม
อ่า
การแข่งครั้งนี้คิดว่า มันจะมีประโยชน์อะไรกับเราในอนาคตไหม
มีประโยชน์ตรงผมคิดว่า หนึ่งเลยเรื่องเกมการแข่งขันครับแล้วก็ skill ของนักแข่งระดับโลกครับเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขาแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองครับ
คือเมื่อกี้ตอนที่แถลงข่าวนะก็ได้ถามน้องไปนิดนึง เรื่องของเป้าหมาย นะครับแล้วน้องเขาก็บอกว่าเขามีเป้าหมายที่อยากจะไปสู่กับ แชมเปี้ยนโลกนะครับแชมป์โลกอ่ะถ้าพูดตรงๆก่อนนะคือเรื่องตรงนี้เนี่ย ถ้าย้อนอดีตไปสัก 5 ปีแล้วกันผมว่าเด็กไทยเนี่ยที่จะพูดอย่างนี้ ไม่กล้าพูดนะ
ฝัน
จะไม่กล้าพูดนะแต่เนี่ยพอฟังเสียงที่เขาพูด กดดันตัวเองไหม
ไม่กดดันเท่าไหร่ครับผมเป็นคนแบบว่าชอบ relax มากกว่าครับจะไม่กดดันตัวเองเท่าไหร่
อ่า อืม แล้วถ้าเพิ่งมารู้เมื่อกี้ว่าในทางฝุ่นเนี่ยเขาได้แชมป์มาด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็เลยคิดว่าอ๋อทำไมเขาถึงได้กล้าที่จะ เปิดความฝันตัวเองทำไมกล้าที่จะ
ใช่
คิดไปขนาดนั้นนะแล้วก็ ดูแล้วมีแววว่าน่าจะมีโอกาสนะ ที่จะแชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่โอกาสที่จะใกล้เคียงที่จะได้
ครับ
contract นะครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่
18ครับ18ปีครับ
มีเวลาที่จะอยู่นี่หลายปีทีเดียวแล้วก็ อยู่กับโค้ชตั้นเนี่ย ได้อะไร ที่คิดว่าเจ๋งที่สุดจากโค้ชตั้นเนี่ย
นี่เลยครับเทคนิคการสไลด์ครับ แล้วก็ที่แรกผมมาขี่ทางเรียบคือไม่รู้จักเลยว่าสไลด์มันช่วยอะไรพอมาอยู่กับพี่ตั้นก็ผมเข้าใจว่าสไลด์มันเอาไว้ทำอะไร
อะไรลง <laughs> อืม
มันเอาไว้แซงมันเอาไว้ทำเวลาตรงไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามาขี่ที่แรก ดูจากรุ่นพี่ๆขี่ครับว่าสไลด์มันเอาไว้ทำอะไรประมาณนี้ครับ
จะเร็วขึ้นเวลาออกโค้งเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แล้ว
อัน
ใช่ไหม
ก็
นี้ในสิ่งที่เขารู้นะ <laughs> แต่จริงๆแล้วจริงๆผมไม่ได้บอกว่าให้น้องสไลด์
<laughs> อ่า
การที่ทำให้น้องต้องขี่สไลด์เพื่อให้น้องสามารถควบคุมรถได้
อืม
คือนักแข่งอะครับถ้าอยากเร็วขึ้นจริงๆอะมันเลี่ยงไม่ได้เรื่องสไลด์
อ่า
คุณเบรกลึก ก็สไลด์
อ่า ใช่
คุณเปิดคันเร่งเร็วก็สไลด์แต่นักแข่งจะมี2อย่างก็คือมือใหม่คือมือระดับ โนวิดแล้วกันปานกลาง
อืมอืม
เวลาเขาเจออาการพวกนี้เขาเลี่ยงถูกไหมครับเขาเลี่ยงไม่เจอ
ใช่
แล้วถามว่าเขาจะก้าว ผ่านมันไปได้ยังไง
มันก็ข้ามไปเป็นไม่ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสอนน้องๆไม่ได้บอกว่าให้สไลด์
อ่า
ผมสอนให้เขาควบคุมรถให้ได้ทั้งหมด
ขี่ไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะสไลด์หรือไม่สไลด์คุณต้องควบคุมมันได้
อ่า อ่า อ่า
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากได้
อืม
แต่น้องก็คิดว่าเอ้ยพี่ตั้นให้สไลด์ก็สไลด์
อ่า
อย่างที่เขาพูดมาถูกผมให้สไลด์เพื่อเขาจะได้รู้ว่า limit ของเขาเนี่ยมันพัฒนาไปได้อีกเรื่อยๆเมื่อสไลด์หยุดเมื่อสไลด์หยุดอันนี้คือนักแข่งเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สไลด์แล้วไปต่อสไลด์ไปอะไร
อ่า สไลด์แล้วไม่ล้มไปได้
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้มันมีผลมาจากส่วนหนึ่งที่เกิดจากการที่ขี่ทางฝุ่นมาก่อนด้วยหรือเปล่าที่ปกติเราขี่ทางฝุ่นเนี่ยเราก็ใช่ไหมต้องสไลด์อยู่แล้วต้องเข้าโค้ง
เหมือนกันไหม
อ่า
ก็แตกต่างบ้างครับเพราะว่ารถทางเรียบยางมันหนึบครับ รถทางฝุ่นมันก็เร่งแล้วก็สไลด์ได้เลย
อ่า
โดยไอเดียแล้วเนี่ย ถ้าส่วนตัวนะ
ครับ
ภาพรวมของทีม หรือแล้วแต่ ความส่วนตัวของไอเดีย มีอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่งไหม เอางี้เลยเรียกกำลังใจตัวเอง
ผมว่า skill ก็ไม่แตกต่างครับแต่ว่า
เออ
ร่างกายมั่นใจครับว่าแตกต่าง
อืม
ครับ
เราว่ายังไงเราร่างกายเราเหนือกว่าเนาะ
ใช่ครับ
กำลังใจด้วย
กำลังใจก็ด้วยครับใช่ครับ
เพราะแข่งในบ้าน ใช่ โอเค
บอกถึงความเล่าถึงความ feeling ของตัว Moto3 นิดนึงครับ
feeling ของตัว Moto3 นะครับเดี๋ยวคิดว่าเป็นรถที่น้ำหนักเบา
อืม
แล้วก็เพรียวครับ แล้วก็แน่นอนกับความแรงมันก็มีอยู่แล้วแล้วก็ที่ยากสุดก็คือว่าระบบเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์
อ่า
ใช่ครับ
ยากยังไงวะ
เพราะว่าเดียไม่เคยเจอระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเข้าถึงลึกๆครับแล้วก็เรื่องการใช้เบรกที่
อ่า
smooth ครับผม
น้ำหนักเบาความเร็วสูง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขี่ให้เร็ว <laughs> มันเป็นเรื่องที่แบบการควบคุมในสำคัญที่สุดนะ
การคุมคันเร่ง
ใช่ครับ
ต้องเป็นไงต้อง
ต้อง
แม่นยำ
หนักแน่นโอ้
smooth ครับ ใช่ครับต้องการเปิดคันเร่งต้อง
smooth
smooth ครับ
มันต่างจากที่เราต้องขี่ R3 ที่มันสามารถเปิด
แหกออก
กระแทกได้เลยใช่ไหมแต่ว่าคันนี้มันต้องค่อยๆลิน
ต้อง smooth ครับตอนขาออกใช่ครับตอนออกโค้งต้องคันเร่งค่อยๆ
ค่อยๆลินออก
smooth ออก
ค่อยๆถอนออก
เพราะไม่งั้นก็พร้อมบิน
ใช่ครับ ใช่ครับพร้อมบินครับ
เตรียมท่าดีใจไว้ยังครับ
ยังเลยครับ
ยังเลย ครับ
เดี๋ยวไปคิดกันตอนนั้นเลย
ผมอยากจะให้เห็นหลังกล้องแล้วเกินท่าดีใจพี่เขา
ต้องไปปรึกษากับพี่ตั้ม ว่าผมจะเอายังไงดี
ไปคิดหน้างานเลย
นะครับ
นี่ครับฝาก
เป็นไงโค้ชตั้นสำหรับมีอะไรแนะนำน้องไอเดียบ้างที่จะขี่ตัว Moto3 ครับ
ครับก็สำหรับ Moto3 จริงๆเทคนิคการขี่ผมก็คุยกับน้องไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะเรื่องของ วิธีการ control มันนะครับแต่สิ่งที่อยากจะแนะนำเพราะว่านี่มันก็ใกล้ใกล้ race เข้าไปแล้วนะครับ อยากให้สนุกกับโอกาสที่ได้รับนะครับสนุกกับโอกาสที่ได้รับแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่า โอกาสเนี่ยผมบอกว่าคำว่าโอกาสมันบางคนมันมาหลายครั้งมันมา5ครั้งมา2ครั้งบางคนอาจจะครั้งเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับโอกาสแล้วคุณทำให้มันให้เต็มที่ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากโอกาสครั้งนี้ให้ได้เยอะที่สุด
ใช่
เป้าหมายของผมมีแค่นี้เลยที่อยากให้น้องได้รับกับมันในครั้งนี้
ถึงแม้ว่าผลแข่งเป็นเรื่องสำคัญแต่ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด
ใช่
ใช่ไหม
คุณไม่ชนะวันนี้แต่วันหน้าคุณชนะถือว่าวันนี้คนลืมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออนาคต ถ้าเก็บประสบการณ์ได้ ดึงมาใช้ในอนาคต แล้วเราประสบความสำเร็จแน่นอนทุกคนก็จะลืมเรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องได้รับประสบการณ์ กับโอกาสครั้งนี้ให้เต็มที่กัน
ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนไทยนะอีกหลายสิบล้านคนที่เป็นกำลังใจให้
ครับ
ว่าแล้วก็ช่วยกันเชียร์
เดี๋ยวจะได้ไปซ้อม
มีซ้อม
แต่ว่าเป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไรรถสำรอง
เป็นรถซ้อมแหละ
รถซ้อม
รถซ้อมคือรถเก่าไม่ใช่รถแข่งไม่ใช่รถแข่งนะครับ
เป็นรถซ้อมเนาะ
ครับ
น่าจะซ้อมจนถึงช่วงแข่งเลย
ซ้อมไปเรื่อยๆเท่าที่มีโอกาสตอนนี้
เคยขี่เวลาคันนี้ดีที่สุดเท่าไหร่ครับไอเดียครับ
ที่เมืองไทยเรายัง
ยังไม่เคย
เคย
แล้วที่
ที่สเปนใช่ไหม
สเปนสนามอารากอนมีสุดก็03
03
2 ที 03
ถ้าสนามอาคาเลสก็3 1 นาที 38
ห่างจากที่ กลุ่มนักแข่งจริงๆเยอะไหม
ก็
ประมาณ3 วิ
ประมาณ
สำหรับครั้งแรกที่อารากอน แต่ที่อีกที่หนึ่งก็ห่างกันเยอะแหละ
ครั้งแรกครั้งที่สองที่สนามอาคาเลสก็ห่างประมาณ วิกว่าๆไม่เยอะ
นั่นรถปีเก่าป่ะ
ใช่
รถปีเก่า
แต่ปีใหม่เรายังไม่ลอง
ยังไม่เคยลอง
คือปีใหม่นี่เดี๋ยวต้องไปรอ ช่วง
เข้า
โปรแกรม
เข้าโปรแกรมแข่ง
เข้าโปรแกรม
เพราะว่ารถแข่งเขา
มาเป็น
เฉพาะแข่งเดียวใช่ไหม โอเคก็ อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆฝากคนไทยครับ
ได้ครับ
ก็ฝากแฟนๆชาว yamaha นะครับแล้วก็แฟนๆชาวไทยทุกท่านนะครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ผมจะลงทำการแข่งขันในรุ่น Moto3 ครับผม ใช้รถหมายเลข 32 ครับช่วยฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ทำไมถึงเป็นเลขนี้ ไม่จบ
โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ
น้องด้วย
ไอเดียด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งความหวังของคนไทยที่เราจะได้เห็นนะครับ เพลงชาติไทยนะครับไปธงชาติไทยไปโด่งสว่างไปทั่วโลกนะครับในโอกาสต่อไปนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ถ้าใครเยาวชนคนไหนที่คิดว่าอยากจะมีโอกาสอย่างไอเดียบ้างอะไรบ้างคุณตั้นครับตอนนี้ yamaha มีโครงการอะไรอยู่ที่ให้เปิดโอกาสกับนักแข่งมือใหม่
มีเยอะเลยครับมีเยอะจริงๆเราจริงๆก็เริ่มจาก Yamaha Championship ที่เราเปิดโอกาสให้กับลูกค้า Yamaha ที่ใช้รถทุกๆรุ่นเลยของ Yamaha เนี่ยสามารถลงมาทำการแข่งขันได้นะครับก็ในสำหรับปีนี้ยังเหลืออีก1สนามนะครับที่ช้าง International Circuit นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากจะฝากแล้วก็เชิญชวนไปแข่งกันในสนามใครอยากขี่สนามช้างไปได้เลยนะครับสำหรับ Yamaha Championship ของเรานะครับแล้วก็ปีหน้าเรายังเปิด Yamaha Blue Cool นะครับก็ฝาก
สำหรับ
เยาวชนที่สนใจอยากจะเป็นนักแข่งอาชีพหรือพัฒนาตัวเองให้เป็นนักแข่งอาชีพอยากรู้ ว่านักแข่งอาชีพทำอะไรบ้างกินยังไงออกกำลังกายยังไงซ้อมรถยังไง นะครับตรงนี้ติดตามแล้วก็สมัครกันเข้ามาปีหน้าจะเริ่มออดิชั่นกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับก็
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เบื้องต้นเนี่ย14 ปีถึง 18 ปีนะครับก็
โดยที่มีผู้ปกครองเซ็นรับรอง
แน่นอนครับแน่นอนครับก็ฝากด้วยแล้วก็รวมถึงเรายังพัฒนาเด็ก Academy ไปยุโรปก็อีกหลายคนในปีหน้าก็อยากฝากติดตามครับ
แล้วก็